สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะ ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู นี่คือนี่คือบรรยากาศยามเช้า ข้างหลังกุฏิของแม่ชีนะคะ ก็บิณฑบาตมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ฉันข้าว บรรยากาศยามเช้าเช้า สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูสวนผักค่ะ ตอนนี้สวนผักแม่ชีนะคะ ผักกำลังสวยค่ะ ผักกำลังโต ตัวนี้คือผักที่แม่ชีปลูกไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ ตอนนี้โตแล้วนะคะ สวยมากเลย ผักคะน้าเก็บไปหมดแล้ว ก็รอให้มันแตกยอดใหม่ มะเขือเทศก็กำลังออกดอกแล้วก็เป็นลูกแต่ว่ายังไม่สุก แปลงนั้นก็จะเป็นผักชีขึ้นฉ่ายเพิ่งปลูก หนาวมากค่ะ วันนี้อากาศหนาว คิดถึงแม่มากเลย แต่ไม่สามารถไปเยี่ยมได้ ปกติเราอยู่ด้วยกันทุกวันดูแลกันทุกวัน อยู่โรงพยาบาลอำเภอเราก็อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า อยู่ในโรงพยาบาลตัวจังหวัด เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ แล้วก็แม่ก็อยู่ในห้อง กึ่งวิกฤตด้วยนะคะ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปเฝ้าได้ ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ คิดถึงก็ต้องทนเอา เลยพามาดูสวนผักเล่นๆก่อน เวลาฉันข้าวเช้าก็คิดถึงแม่นะคะ ปกติเราจะฉันข้าวด้วยกันทุกวัน อยู่ด้วยกันทุกวัน ดูแลกันทุกวัน นี่เวลาไม่มีแม่มันก็รู้สึกโหวงเหวงไงไม่รู้ <laughs> บอกไม่ถูกเลย นี่เข้ามา ผักสวยไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ยอดที่แตกออกมาใหม่ เพราะว่าแม่ชีแม่ชีเก็บไปผัดไปลวกไปกินกับส้มตำ คือเอาขึ้นถวายตอนเช้าด้วยนะคะ เก็บไปทำอาหาร อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวของแม่ชี สวยๆ อันนี้ผักชีของแท้เลยนะคะ ว่าแม่ชีปลูกนะคะ ดูอันนี้ อันนี้ก็สวยสวยค่ะท่านผู้ชม มีพริกด้วย พริกก็กำลังออกดอก แม่ชีก็ปลูกเล่นๆไปนะคะ เวลาว่าง อันนี้ก็สลัดคอส นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย มะเขือเทศกำลังแตกพุ่ม อันนี้ก็ผักชีนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็ก็ผักชีแต่ว่ามันยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ ยังไม่โต อันนี้คือที่โตแล้ว นี่คือโตแล้วนะคะ ผักชี ปลูกไว้เวลาเราจะทำอาหาร <coughs> ปลูกไว้เวลาเราจะทำอาหารทำข้าวผัด เราก็มาเก็บได้เลย ไม่ว่าจะทำต้มยำทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเก็บไปกินกับปลาเผานี่อร่อยมากเลย ตรงนี้มันแหว่งแหว่งเพราะว่ามันตายไปนะคะ นี่ค่ะ ผักสวยมาก สวยไหมคะ ผักที่แม่ชีปลูกไว้วัด นี่คือกิจกรรมยามว่าง หลังจากที่ว่างจากภารกิจของทางวัด หลังจากที่ว่างจากการปฏิบัติธรรมนะคะ แม่ชีก็มาปลูกผักเล่นๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาถึงแม้จะไม่สวยเท่าสวนผักบ้านห้วยหลาวนะคะ แต่ว่า แม่ชีก็พอใจแล้ว <laughs> ได้แค่นี้พอใจแล้วค่ะ คะน้ามันก็แตกออกมาใหม่เพราะว่าเก็บไปหมดแล้ว เก็บไปผัดน้ำมันหอยบ่อยมาก ทำขึ้นถวายตอนเช้า มะเขือเทศ อันนี้ก็ปลูกไว้ตาม ตามชายขอบ ก็กำลังงาม อันนี้อันเล็กๆก็แตกขึ้นใหม่ก็เยอะ ข้างหลังที่เห็นนั้นก็จะเป็นกุฏิของแม่ชีนะคะ ก็ที่อยู่ด้วยกันกับแม่ ตื่นเดินลงมาจากกุฏิก็มาเก็บผักในสวน มารดน้ำผักตอนเย็นก็เก็บผักไปเตรียมไว้ ไปเตรียมไว้ พอถึงตอนเช้าๆนะคะ ก็ทำอาหาร ขึ้นถวายพระ ทุกวันนะคะ ก็คือแม่ชีก็จะทำหน้าที่ทำอาหารถวายพระถวายแม่ชี แล้วก็ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดก็ได้กินอาหารที่แม่ชีทำด้วยนะคะ แล้วก็ญาติโยมที่มาวัดก็มีอาหารมาด้วย ก็คือหลังจากที่ ถวายพระถวายแม่ชีเสร็จ ญาติโยมก็จะนำอาหารที่เหลือนั้นไปนั่งรับประทานกัน ถ้ามีถ้าทานไม่หมดก็ ห่อกลับบ้านได้นะคะ แม่จะแม่ชีก็จะทำอาหารวันละสองสามเมนู บางวันก็สองบางวันก็สามนะคะ แล้วก็ พระอาจารย์ท่านก็ไปบิณฑบาตทุกวันนะคะ ก็อาหารก็เยอะนะคะ มีผลไม้มีอะไรเยอะแยะเลย ก็ แบ่งๆญาติโยมกลับไปกินที่บ้านด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ฉันไม่หมดนะคะ เพราะว่า อยู่นี่ก็มีพระสองรูป แล้วก็มีแม่ชีอยู่สี่องค์ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ แม่ชีบวชใหม่บางทีอาจจะ พูดอะไรผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศสวนผักยามเช้าๆของแม่ชีนะคะ เนี่ยมะเขือเทศต้นนี้สวยมาก อันนี้ขึ้นฉ่ายเพิ่งจะปลูก สวยงาม เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ท่านผู้ชมทางบ้านเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีกันทุกคนไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดี ปลอดภัยจากโควิดนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ ระมัดระวังด้วยนะคะ ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ อยู่ในวัดนี่บรรยากาศดีนะคะ ห่างไกลจากโควิด เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ ขออนุญาตไปฉันข้าวก่อนนะคะ บิณฑบาตมาแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ฉันข้าวเลย ขออนุญาตไปฉันข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยว ว่างๆก็ จะมาทักทายใหม่ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปกับ บรรยากาศแปลงผักสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ